ราคาทองคำในช่วงเช้าวันนี้จะเป็นอย่างไร เดี๋ยวในคลิปวิดีโอนี้ผมเล่าให้นักลงทุนฟังนะครับ รายการต่อไปนี้เป็นเพียงการนำเสนอในเรื่องของข้อมูลข่าวสาร ไม่ได้มีเจตนาในการชี้นำชักชวน หรือว่ารับระดมทุนแต่อย่างใด เพราะฉะนั้นการเลือกใช้บริการโบรกเกอร์ใดๆนะครับนักลงทุนที่เป็นสปอนเซอร์ให้กับเราอยู่เดี๋ยวนักลงทุนจะต้องทำการศึกษาในเรื่องของรายละเอียดความเสี่ยงทุกครั้งให้ดีก่อนทำการลงทุนนะครับ สนับสนุนโดย Forex for You ครับแนะนำเพื่อน1คนรับ 50 เหรียญแนะนำเพื่อน 10 คนรับ 500 เหรียญและยิ่งไปกว่านั้น ตอนนี้เขาจะมีโปรโมชั่นตัวใหม่ล่าสุด Aim for the Prize นะครับนักลงทุนใครสนใจเข้าไปดูรายละเอียดได้ที่หน้าเว็บไซต์เลยนะครับรวมถึงโปรบินไปต่างประเทศด้วยนะ XM ครับเปิดบัญชีวันนี้รับโบนัสฟรีทันทีครับ 30 US ดอลลาร์โดยที่ยังไม่ต้องฝากเงินนะครับนักลงทุนครับก็เป็นโปรโมชั่น Welcome Bonus ต้อนรับลูกค้าใหม่ Eightcap ครับนักลงทุนครับผู้นำเทคโนโลยีด้านการเทรดให้บริการมากกว่า 150 ประเทศ ระบบเสถียรค่า spread ที่ดีที่สุดผ่านการรับรองนะครับ คนไทยพร้อม support นักลงทุนนะครับ แล้วก็ตอนนี้เทรดบน TradingView ได้ด้วยนะครับ ผมมีทั้ง MT4 MT5 ให้เลือกสรร cTrader ก็มีเช่นเดียวกันครับนักลงทุนฝากเอาไว้นะ และนี่เลยครับนักลงทุนครับใครสนใจนะครับอยากจะเข้าห้องซิกทองคำน้ำมันของกระผมนะตอนนี้เรามีให้บริการแล้วนะครับนักลงทุนครับผมก็สามารถ add ไลน์ ID มาได้นะครับ JJ Go Signal ดัชนีเฉลี่ยอุตสาหกรรมดาวโจนส์ปรับตัวปิดบวก 0.14% S&P 500 ปรับตัวปิดบวก 0.30% และ NASDAQ ปรับตัวปิดบวกมากที่สุดเลยนะครับ 0.66% โดยในส่วนของดัชนีดาวโจนส์ตลาดหุ้นนิวยอร์กปิดบวกเล็กน้อยในวันจันทร์ที่ผ่านมาท่ามกลางการซื้อขายที่ผันผวนหลังจากสหรัฐ เปิดเผยดัชนีภาคการผลิตลดลงสู่ระดับต่ำกว่าคาดการณ์ซึ่งทำให้ตลาดนั้นวิตกกังวลเกี่ยวกับภาวะเศรษฐกิจถดถอยในสหรัฐ ขณะที่นักลงทุนนะครับจับตาการเจรจาปรับเพิ่มเพดานหนี้ระหว่างประธานาธิบดีโจไบเดนและผู้นำสภาคองเกรส ธนาคารกลางสหรัฐสาขานิวยอร์กก็เปิดเผยว่าดัชนีภาคการผลิตหรือว่า Empire State Index นะครับดิ่งลงสู่ระดับติดลบ 31.8 ในเดือนพฤษภาคมและต่ำกว่าที่นักวิเคราะห์คาดการณ์กันเอาไว้ว่าจะติดลบเพียงแค่ 3.75 หลังจากเคยแตะระดับบวก 10.8 ในเดือนเมษายนที่ผ่านมาครับการที่ดัชนีนั้นยังคงอยู่ต่ำกว่าระดับศูนย์นะครับเป็นการบ่งชี้เลยว่าภาคการผลิตในนิวยอร์กกำลังเผชิญกับภาวะหดตัวเนื่องจากอุปสงค์ที่ซบเซาส่งผลให้คำสั่งซื้อใหม่ปรับตัวลดลงครับทุกท่าน นอกจากนี้นะฮะตลาดยังถูกกดดันจากความกังวลเกี่ยวกับการเจรจาเรื่องของเพดานหนี้โดยประธานาธิบดีโจไบเดนนะครับจะพบปะกับนายเควินแมคคาร์ธีประธานสภาผู้แทนราษฎรสหรัฐรวมทั้งผู้นำของสภาคองเกรสในวันที่ 16 พฤษภาคมซึ่งก็คือวันนี้เลยเพื่อเจรจากันเป็นครั้งที่ 2 เกี่ยวกับการเพิ่มเพดานหนี้หลังจากการเจรจาครั้งแรกในสัปดาห์ที่แล้วไม่มีความคืบหน้านี่เป็นอีกสิ่งหนึ่งนะครับที่เราจะต้องจับตาดูนะครับเนื่องเพราะว่าจะกระทบกับตลาดหุ้นตลาดน้ำมันตลาดทองคำได้อย่างชัดเจนเลยครับ ต่อมาเรามาดูกันที่ราคาน้ำมันดิบกันบ้างนะครับนักลงทุนครับสัญญาน้ำมันดิบเวสต์เท็กซัส WTI ตลาดนิวยอร์กปิดบวกกันไปในวันจันทร์ครับโดยได้รับปัจจัยหนุนจากแนวโน้มอุปทานที่ตึงตัวในแคนาดาและก็ทั่วโลกอย่างไรก็ดีครับความวิตกกังวลเกี่ยวกับภาวะเศรษฐกิจถดถอยและปัญหาเพดานหนี้ของสหรัฐก็ได้กลับเข้ามาสกัดแรงบวกนะครับในที่สุดคุณโรเบิร์ตยอร์เกอร์นักวิเคราะห์จากมิซูโฮะกล่าวว่าเหตุการณ์ไฟป่าที่ลุกลามเป็นวงกว้างในรัฐแอลเบอร์ตาของแคนาดานั้นส่งผลให้มีการระงับการผลิตน้ำมันจำนวนมากและก็จะทำให้แคนาดาต้องเผชิญกับภาวะอุปทานน้ำมันที่ตึงตัวมากขึ้นโดยในสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับรัฐแอลเบอร์ตาระงับการผลิตน้ำมันไปแล้วอย่างน้อย 300,000 บาร์เรลต่อวันขณะเดียวกันก็คาดว่าทั่วโลกจะเผชิญกับภาวะอุปทานน้ำมันตึงตัวในช่วงครึ่งหลังของปีนี้เนื่องจากการปรับลดการผลิตของประเทศผู้ส่งออกน้ำมันโอเปกรวมถึงชาติพันธมิตรอย่าง OPEC Plus ด้วยครับนักลงทุนครับนี่เป็นข่าวที่หนุนให้ราคาน้ำมันในคืนที่ผ่านมานะครับปิดท้ายกันที่ข่าวสารของราคาทองคำครับคืนที่ผ่านมาปิดบวก 2.9 เหรียญเหตุดอลลาร์อ่อนค่าหนุนแรงซื้อแต่ท้ายที่สุดแล้วเมื่อเราเข้ามาดูตลาดในช่วงเช้าวันนี้นะครับเราก็จะสังเกตเห็นเหมือนกันว่า อย่างไรก็ตามครับราคาทองคำก็ยังสามารถนะครับปรับตัวร่วงกลับลงมาได้นะจุดครับในขณะที่ผมพูดอยู่นี่ราคาทองคำเนี่ยเคลื่อนไหวอยู่แถวระดับ 2015.2 นะครับยังอยู่ในเทรนขา buy ระยะสั้นแต่เราก็ต้องจับตาดูกันให้ดีต่อไปนะจุดครับเพราะว่าราคาทองคำเนี่ยไม่สามารถกลับขึ้นไปยืน 2030 ได้หลายวันแล้วนะครับอาจจะสร้างแรงกดดันให้กับสถานะตลาดในช่วงนี้ได้ แล้วพบกันใหม่ครับนักจุดครับสวัสดีครับ